ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะกับประเด็นที่ทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับเตรียมยื่นท้วงกรรมการเป่าค้านสายตา3หนเกมเจ้าการท่าเรือ FC ครับโดยที่ขนาดทั้งนี้ครับข้างขาสุดๆครับสำหรับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับเตรียมร่นจดหมายถึงคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของทางด้านสมาคมกีฬาลูกหนังไทยครับเป็นผู้ตัดสินคุณนิวัฒน์อินสาดและทีมงานผู้ตัดสิน VAR ครับทำหน้าที่แบบค้านสายตาถึง3เหตุการณ์จึงทำให้แค่เสมอการท่าเรือ FC ไป2-2ครับและจากเหตุการณ์นี้ท่ากังขาของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่เคียวสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านเสมอกับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ไป2-2ในศึกไทยลีก 2021 นัดที่ 8 ที่สนามสมุทรปราการสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับล่าสุดครับทางด้านบอร์ดบริหารของทางด้านเคียวสมุทรครับเตรียมยื่นหนังสือเพื่อประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสานและทีมงานผู้ตัดสิน VAR ต่อคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับหลังจากที่จังหวะที่เชิดดำทำหน้าที่ตัดสินแบบค้านสายตาถึง3เหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับเหตุการณ์ที่1ครับจากจังหวะในครึ่งแรกครับที่ทางด้านสุพนัทบุรีรัตน์ครับเบคขวาของทางด้านสมุทรปราการซิตี้โหม่งบอลไปโดนแขนของทางด้านฟิลิปโรเลอร์เบคขวาการท่าเรือ FC ครับที่คางแขนออกมาแบบชัดเจนแต่ผู้ตัดสินอย่างคุณนิวัฒน์อินสาดกลับไม่เรียกดู VAR แต่อย่างใดครับเหตุการณ์ที่2เลยครับจากจังหวะในนาทีที่59ครับทางด้านสมุทรปราการซิตี้เสียประตูจากลูกเตะมุมครับแต่ก่อนหน้านี้มีจังหวะที่บอลไปโดนทางด้านศิวกรจากคูประสาทกองกลางการท่าเรือ FC ครับออกหลังไปก่อนแต่ผู้ตัดสินกลับให้ลูกเตะมุมกับการท่าเรือ FC และเป็นลูกเตะมุมที่ทำให้การท่าเรือ FC ได้ประตูครับในขณะที่เหตุการณ์ที่3ครับจากจังหวะที่ทางด้านฟิลิปบรูเลอร์เบคขวาการท่าเรือ FC ใช้มือดันตัวทางด้านเดซุเกะซากาอิกองกลางของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับเพื่อพยายามขัดขวางทางวิ่งไปทำประตูในกรอบเขตโทษครับก่อนที่ผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสาดเป่าเป็นลูกจุดโทษทันทีแต่ทว่าได้รับสัญญาณจากห้องควบคุม VAR ครับก่อนที่เจ้าตัวจะออกไปเช็ค VAR ด้วยจอด้วยตัวเองและกลับตัดสินแม้เป็นลูกจุดโทษแก่เจ้าบ้านเคียวสมุทรปราการซิตี้ครับ โดยชื่อขนาดประเด็นต่อไปฮะกับควันหลงจากที่ทางด้านพลพรรคของสิงห์ท่าการท่าเรือ FC ครับบุกไปเสมอกับเคียวสมุทรปราการซิตี้ไปแบบสุดมัน2-2ในศึกไทยลีก 2021 นัดที่ 8 เมื่อวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับแต่เมื่อพวกเขาครับมีเพิ่มเป็น 12 แต้มจากการลงสนาม 8 นัดครับและชื่อขนาดล่าสุดกับทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือใหญ่ของทางด้านการท่าเรือ FC ครับได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมดังกล่าวครับว่าอย่างที่บอกก่อนมาครับก็ได้บอกน้องๆว่าเป็นเกมที่ยากในเจอกับการที่สมุทรปราการซิตี้ครับยิ่งพวกเขาได้เล่นในบ้านด้วยแถม full team อีกด้วยคุณภาพและทีมเวิร์คเขาก็ทำได้ดีในครึ่งแรกครับแต่ครึ่งหลังเราก็พยายามกดดัน press สูงขึ้นครับวิ่งเข้าหาบอลได้มากขึ้นซึ่งเราก็ทำได้ดีครับในครึ่งหลังแล้วเราก็ทำได้ดีครับกดดันเขาได้ดีแถมได้ยิงประตูขึ้นนำของเขาอีกด้วยครับถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วครับแต่เราก็ยังเสียประตูคืนซึ่งจะต้องบอกว่าให้ไปก็เป็นลูกที่เราเสียบ่อยครับคือลูกตั้งเตะอะไรที่เราเสียประตูบ่อยคือลูกครอสจากด้านข้างครับแต่ก็ต้องกลับไปแก้ไขกันใหม่และต้องเข้มข้นกว่าเดิมเกมใหญ่ๆแบบนี้พอเราต้องชิงความได้เปรียบได้ต่อเนื่องจนตลอดเกมครับแต่ เราก็ยังทำได้ไม่ดีครับแต่ทั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามครับก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้ถือเป็นเกมที่สนุกผมว่าครบรสและมีคุณภาพเพราะครึ่งหลังเราเปิดเลขหน้าใส่กันเลยครับคือจะเอาชนะกันจะเอา3แต้มคือสนุกครับด้วยอะไรของลูกทีมด้วยก็อย่างที่เราบอกต้องแก้ไขกันและเราต้องปิดลูกการเสียประตูจากด้านข้างและเสียลูกจากทางด้านคอร์เนอร์หรือลูกฟรีคิกอะไรแบบนี้ครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านการท่าเรือ FC ครับจะกลับมาเล่นในบ้านรับการมาเยือนของทางด้านต่อพิฆาต PT ประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมที่สนามแพทสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะกับทางด้านผู้จัดการช้างศึกครับเผยข่าวดีล่วงหน้าหลังยืนยันธีราทรเป็นอีกหนึ่งแข้งจากเจลีกที่รับปากพร้อมช่วยทีมทวงแชมป์อาเซียนส่วนกวินก็ติดต่อมาด้วยครับโดยที่ขณะทางด้านนวลพรำล่ำซำครับผู้จัดการทีมของทางด้านทีมชาติไทยครับเปิดเผยข่าวดีล่วงหน้าหลังยืนยันธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายคนสำคัญของทางด้านยูโกมาแอฟมารินอสทีมในเจลีกญี่ปุ่นรับปากพร้อมมาช่วยทีมชาติช้างศึกครับลุยทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วงปลายปีนี้ครับเรื่องนี้ครับก่อนหน้านี้ครับทางด้านชนาธิปสงกระสินจอมทัพของทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรครับเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันตัวเองว่าพร้อมจะกลับมาช่วยทีมทวงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์และล่าสุดในส่วนของรายของทางด้านธีราทรบุญมาทันครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะจากเจลีกที่จะพร้อมมาช่วยทีมเช่นกันจากการยืนยันล่วงหน้าของทางด้านมาดามแป้งครับโดยชื่อรายมาดามแป้งครับได้กล่าวผ่านแฟนเพจของตัวเองระหว่างไลฟ์สดครับเมื่อช่วงค่ำวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาครับว่าทางด้านเจ้าเจชนาธิปสงกระสินและเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันมาแน่นอนตกลงกับพี่แล้วครับและทั้งนี้ครับเกมแรกที่จะเล่นกับบรูไนหรือติมอร์เลสเต้อาจจะมาไม่ทันครับเพราะเจลีกจะเล่นเกมสุดท้ายวันที่ 4 ธันวาคมครับทั้งคู่บอกพี่ว่าเอาชนะก่อนเลยครับพวกผมมาแน่นอนในเกมต่อไปที่จะพบกับฟิลิปปินส์ครับและอย่างไรก็ตามครับตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับสโมสรครับแต่ช่วงนั้นว่างพอดีก็จะพยายามขอมาให้ได้ครับและหวังว่าทั้งคู่จะขอมาช่วยพี่ด้วยครับในส่วนของทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ครับก็ติดต่อมาแล้วครับและสำหรับทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 จะทำการแข่งขันกันในวันที่ 5 ธันวาคมถึง 1 มกราคมครับโดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และทีมชนะจากรอบคัดเลือกอย่างติมอร์เลสเต้หรือทางด้านบรูไนครับ โดยในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะสำหรับทางด้านเดบโยกาเดโบครับกุนซือของทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับที่เพิ่งนำลูกทีมเปิดบ้านพ่ายต่อทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดไป2-0 ในศึกไทยลีก 1 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งทำให้ 4 นัดหลังสุดแพ้ 3 เสมอไป 1 ครับเผยครับไม่กังวลกับผลงานเพราะมั่นใจว่ายังมีอีกหลายเกมครับอีกทั้งครับฟอร์มของลูกทีมในแต่ละนัดก็ยังสู้ได้อย่างไม่เป็นรองครับเชื่อว่าจะกลับมาคืนฟอร์มเก็บแต้มได้อย่างแน่นอนครับโดยชื่อทางด้านอดิบายุครับได้ออกมากล่าวหลังจบเกมครับว่าก่อนเกมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเราหวัง 3 แต้มจบครึ่งแรกเกมยังสามารถที่จะออกอะไรก็ได้เสมอกัน0-0ครับซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีแต่พอครึ่งหลังครับเราพลาดกันเองครับทำให้เราโดนลงโทษครับแม้ว่าจะพยายามเอาคืนก็โดนอีกมันเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในแต่ละเกมซึ่งนัดนี้เราก็เสียเองมากกว่าครับเด็กๆก็เสียดายครับ และทั้งนี้ครับจากผลงานที่เราไม่ชนะมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนั้นผมไม่ได้กังวลอะไรครับเพราะทุกเกมเราทำได้ดีอยู่แล้วครับเพียงแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นชัยชนะได้เท่านั้นเองแต่ละนัดเราสามารถสู้กับทุกทีมได้ครับลูกเกมของเราก็ไม่ได้เป็นรองเพียงแต่เราทำได้ไม่ได้เองเท่านั้นครับทั้งนี้ครับผมยังเชื่อมั่นว่าในลูกทีมทุกคนครับโปรแกรมการแข่งขันยังมียาวไกลครับเราจะกลับมาได้อย่างแน่นอนและเกมหน้าเราก็จะหวัง3แต้มเหมือนเดิมครับและสำหรับโปรแกรมของทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปก็คือวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมครับจะออกไปเยือนทีมทางด้านหนองบัวพิชญ FC นั่นเองครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับประเด็นนี้สำคัญเหลือเกินครับเมื่อผู้ว่าครับและเผยแข้งช้างศึกอาจไม่สามารถร้องเพลงชาติไทยได้ในรายการซูซูกิครับและชิงแชมป์เอเชีย U23 ครับด้านสมาคมเร่งประสานถามทางด้าน AFC และฟีฟ่าทันทีครับโดยที่นายผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยว่านักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยอาจไม่สามารถร้องเพลงทีมชาติไทยได้ครับในศึกฟุตบอลทางด้านซูซูกิครับ 2020 และทางด้านชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีจากผลกระทบล่าสุดที่ถูกทางด้านองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกครับแบน1 ปีเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามกฎที่ต้องแยกหน่วยงานตรวจสารกระตุ้นเป็นอิสระครับโดยชื่อนายผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยผ่านรายการหนึ่งทางช่องหนึ่งครับที่มีพี่กบทางด้านกิติคุณอุดมผลครับทางด้านโทคุงพิรนัทและทางด้านเจ้ายักษ์จิตรกรครับหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือการที่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการต่อไปคือรายการฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียครับหรือที่ประเทศไทยจะแข่งขันกันในวันที่ 25-31 ตุลาคมนี้ครับที่ประเทศมองโกเลียและฟุตบอลซูซูกิครับ 2020 ว่าจะมีผลกระทบถึงเรื่องของการใช้ธงชาติไทยหรือเพลงชาติไทยหรือไม่ครับและทั้งนี้ครับในส่วนของเรื่องของการร้องเพลงชาติครับถ้าทีมชาติไทยจะร้องสามารถร้องได้ครับแต่ว่าทางผู้จัดจะไม่สามารถเปิดเพลงชาติได้ครับแต่เป็นข้อที่จะต้องขอยกเว้นได้เพราะทางด้าน IF หรือทางด้านสหพันธ์กีฬานานาชาติไม่ได้มีความผิดด้วยครับขอสามารถขอยกเว้นเช่นเป็นรายการที่กำหนดไว้ล่วงหน้าและขอยืนยันสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันหรือแม้กระทั่งสิทธิ์ในการใช้ธงใช้เพลงชาติไทยก็สามารถที่จะขอได้ครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ